สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่างยูเช่นเคยครับวันนี้เรามาดู NISSAN PULSAR นะครับ ปี 2013 ครับมาดูกัน อาการนะครับอาการ อันนี้คอมแอร์ทำงานนะครับ ด้าน suction นะครับขึ้นไปที่ 58 นะครับ high side นะครับ 190 กว่าๆนะครับอันนี้ก็ คอมเพรสเซอร์มีปัญหานะครับเดี๋ยวจะทำการถอดรื้อออกมานะครับ ดูเลขไมล์กันหน่อยนะ เป็นโฉมนี้เลยนะ นี้เลขไมล์นะครับ 130,407 กิโลเมตรนะครับ เปิดแอร์เรียบร้อยนะครับนี่ ก็เป็นอุณหภูมิหน้าช่องแอร์นะครับ 25.7 องศานะครับ โอเคครับคันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการ ถอดรื้อคอมเพรสเซอร์นะครับแล้วก็เปลี่ยนวาล์ว dryer นะครับล้างระบบนะครับประมาณนี้นะโอเคครับ เรามาดูในส่วนของคอมเพรสเซอร์กันนะครับสำหรับ NISSAN PULSAR นะครับอันนี้ปี 2013 นะครับดูนะครับมีเริ่มมีเขม่าดำนะครับระบบ เดี๋ยวผมให้ดู expansion valve นะ นี่จะเป็นในส่วนของ expansion valve นะครับเห็นว่ามีเขม่าดำนะครับชัดเจน นี่ โอเคครับ ครับนี่ก็ทำการเอาน้ำมันคอมเพรสเซอร์เดิมออกนะครับนี่ ของเดิมนั้นเหลือน้อยนะครับแล้วก็ จะทำการ flushing ใหม่นะล้างให้ใหม่นะครับแล้วก็ตวงน้ำมันคอมเพรสเซอร์ใหม่นะครับโอเคครับ นี่ก็เป็น solenoid หรือ คอนโทรลวาล์วเดิมนะครับ นี่ ดำนะครับเริ่มที่จะมีเขม่าดำนะครับอันนี้ คอมเพรสเซอร์เหมือนไม่มีกำลังอัดนะครับ เข็มดัน low ขึ้นมาที่ 60-70 psi นะครับอันนี้ครับโอเคครับ นี่ก็ล้างระบบนะครับ ตู้แอร์นะครับ โอเคครับนี่ก็ที่ล้างไปนะครับ ใกล้จะสะอาดแล้วครับอันนี้รอบล่าสุดนะครับ ก็ใส่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าถุงผมเนี่ยมันขุ่นเฉยๆนะครับ ก็เลยมองว่ามันสีทึบๆนะไม่ขาวโปร่งนะครับแต่จริงๆมันใสนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นในส่วนของคอนโทรลวาล์วนะครับที่เราจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับเป็น solenoid นะ นี่ของใหม่นะครับ นี่ของเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำการประกอบ ล้าง ฟินคอยล์หม้อน้ำครับสกปรกมากนะครับ แต่ผมให้ไปดูน้ำกัน ว่ามันดำขนาดไหนนะครับดูเลย น้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับ ที่เราตวงเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะทำการ เทใส่คอมนะครับ expansion valve นะครับเลือกใช้อะไหล่แท้นะครับโอเคครับคอมเพรสเซอร์เดิมนะครับเห็นว่า มีรอยซึมนะครับ โอเคอันนี้เป็นของใหม่ที่เราจะทำการเปลี่ยนนะครับ ไส้กรองไดเออร์รุ่นนี้มีไม่มีเป็นแบบฝาเปิดนะครับเป็นปิดตายเลยนะ เปลี่ยนทิ้งอย่างเดียวนะครับนี่ ว่าของเดิมก็รั่วด้วยนะโอเคครับ ก็มาดูค่าเกจนะครับหลังจากที่ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้าน suction นะครับอยู่ที่36 psi นะครับ high side นะครับ อยู่ที่170กว่าๆนะครับโอเคครับอันนี้ก็สวยเลยทีเดียว เป็นที่น่าพอใจนะครับหลังจากที่ทำการแก้ไขนะครับเปลี่ยนคอนโทรลวาล์ว flushing ระบบนะครับเปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์นะครับเปลี่ยนวาล์ว เนื่องจาก แผงเดิมนั้นรั่วนะครับโอเคครับเดี๋ยวดูความเย็นกันความเย็นในห้องโดยสารนะครับลงมาที่ 6.8 องศานะครับ โอเคครับวันนี้ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ทันลูกค้าเที่ยวปีใหม่พอดีนะครับโอเคครับ นะครับให้ดูค่าเกจอีกรอบนึงนะครับลงมาที่30แล้วนะครับหลังจากนี่ เย็นๆแล้วครับ high side ก็140เนาะ โอเคครับ